ค่ะ
ครับผมหมอพรศักดิ์ครับ
ค่ะ
เอ่อเอ่อการการที่คุณจะสร้างสะพานเนี่ยคุณถามชาวบ้านหรือเปล่าว่าเขาเอาหรือเปล่านะครับแล้วแล้วแล้วคุณ
กำลังมาถามอยู่นี่แหละค่ะท่าน
และและ แล้วคุณบอกว่าคุณบอกว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีห้างสรรพสินค้าอนาคตจะมีโรงแรมอนาคตจะมีตึกสูงเพิ่มขึ้นแล้วทำไมมันต้องมาล่ะครับ ทำไมมันต้องมาล่ะครับ ถูกไหมฮะ ทำไมทำไมคุณไม่ไม่ไม่ทำขนส่งมวลชนที่ให้ประชาชนได้เคลื่อนไหวเคลื่อนเอ่อเคลื่อน เดินทางได้เร็วขึ้นนะกับการที่คุณจะมาสร้างสะพานแบบนี้นะข้อที่หนึ่งนะข้อสอง คุณถามคนที่อยู่ที่นั่นประจำหรือเปล่าว่ารถมันติดช่วงไหนของวันนะครับรถเนี่ยนะฮะทุกวันเลยนะทุกวันตอนเช้าจะติดตอนไหนตอนที่คุณจะขึ้นสะพานสาทรนะครับหรือจากจากเจริญนครข้ามสาทรนะฮะ แล้วก็จาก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 ฝั่งของสะพานกรุงเทพจากจากทางด้านกรุงเทพนะถนนตกเข้ามาทางบุคโลนะฮะแต่ในทางกลับกันตรงกันข้ามจากกรุงเทพเข้าเจริญนคร รถว่างตลอดนะฮะเหมือนกันเหมือนกันกับบุคโลเข้าเข้าทางด้านเอ่อเจริญกรุงรถก็ว่างเหมือนกันนะครับแสดงว่าอะไร รถที่มันมาเนี่ยมาจากไหน ผมยกตัวอย่างเช่น สะพานสาทร รถที่มาเนี่ยมันมาจากไหนมาจากชัยพฤกษ์ มาจากมาจากทางนนทบุรีมันไม่ได้มาจากคนที่เราอยู่ตรงนี้เลยไม่ใช่แต่แต่ แต่แต่ทางที่คุณสร้างเนี่ยแรมเนี่ยขึ้นเนี่ยมันขึ้นจากเจริญนคร ผมไม่เห็นว่าจะมีประโยชน์เลยนะผมไม่คิดเลยนะครับและขณะกลับกันคุณเอารถ เอารถจากจากจากเจริญกรุงมาลงเจริญนครเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพื่ออะไรเพื่อจะเข้าเพื่อจะไปไหน ชีวิตความเป็นอยู่ของคนทุกคนที่อยู่อยู่ฝั่งฝั่งฝั่งตรงข้ามกับเจ้าพระยาจะมาทำงานที่ไหนที่ถนนสาทรกับถนนวิทยุ เป็นเมนเท่านั้นเองนะหรือส่งลูกโรงเรียนนะฮะ นี่นี่คือนี่คือชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่อยู่บนถนนเจริญนครในทางกลับกันในตอนเย็น ตรงกันข้ามเลย ระหว่างโรงเรียนเลิกกับคนเขาเลิกงาน ถนนทางด้านทางด้านสาทรจะข้ามไปเจริญนครรถจะติดในในทางกลับกันรถติดน้อยมาก ติดเนื่องจากไฟแดงเท่านั้นเองในทางตรงกันข้ามนะ แล้วรถรถนั้นเนี่ยไปไหน รถนั้นไม่ได้ลงไปเพื่อจะมาลงเจริญนครเลยเปล่าเลยเปล่าเลยนะ รถนั้นตรงไปเพื่อจะกลับบ้านนะไปถนนชัยพฤกษ์หรืออะไรหรือหรือเมืองนนท์นะนี่นี่คือนี่คือผู้ที่ใช้ถนนอยู่ณปัจจุบัน ตอนนี้เนี่ยทางที่ที่ปรึกษาพยายามจะปรับความเป็นอยู่ของประชาชนให้รถทุกคันเนี่ยมาลงที่เจริญนครมากขึ้นนะฮะและจากเจริญนครก็ข้ามไปชาเตรียมได้ง่ายขึ้นนะ ถามว่ามีประโยชน์ไหม ผมยังไม่เห็นมีความมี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 ความจำเป็นนะ อันที่สอง การที่คุณบอกว่ามาถามความคิดเห็นนะถามความคิดเห็นของประชาชนเรื่องสะพานคุณเสนอแบบมาตั้งสามแบบ คุณไม่ไม่เคยให้ใครยกมือขึ้นเลยว่าแบบหนึ่งดีแบบสองดีแบบสามดีคุณสรุปแล้วว่าแบบสามดี ถูกไหม ใช่ผมไม่โดนทั้งแบบหนึ่งแบบสองแบบสามผมผมไม่โดนแต่คุณถามประชาชนแล้วหรือยังว่าเขาชอบไหมแบบหนึ่งแบบสองหรือแบบสามกับการที่คุณตัดสินใจคุณจะเอาแบบสามนะ โอเค แล้ว แล้วคุณเอา เอาที่ดินของราชการไปทำโอเคดีความเดือดร้อนน้อยที่สุดใช่และจะสร้างสวนหย่อมให้คุณรู้ไหมว่าจากการศึกษาไม่ไม่มีการศึกษานะผู้ที่อยู่ใต้ทางด่วนเป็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 นคนที่จะมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งมากที่สุดเขามีอัตราส่วนเลยนะในในอเมริกาในยุโรปเนี่ยเขาจะไม่ให้สร้างนะครับ เออ ผมขอถามที่ประธานในที่ประชุมนะฮะที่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  ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณบอกว่าคุณไปอังกฤษมา ไม่มีประเทศไหนหรอกที่ให้ให้เมืองให้ให้คนที่สร้างเอ่อเอ่อห้างสรรพสินค้าใหญ่โตอยู่บนใจกลาง มหานครไม่มีหรอกครับคุณไปอังกฤษคุณไปอเมริกาดูห้างทั้งหมดจะต้องอยู่นอกเมืองตอนนี้เนี่ยคุณกำลังจะเอาห้างเนี่ยมาอยู่ในเมืองอยู่บนถนนเจริญนครแล้วก็เบียดบังเอาประชาชนความเป็นอยู่ของเขาที่เขาอยู่กันมาเนี่ยบางคนอยู่ครอบครัวอยู่ร้อยปีลุงนั่นอยู่อยู่มาเก้าสิบกว่าปีให้เข้าไปหาบ้านใหม่ เป็นไปได้ยังไง คนอายุขนาดนี้ความเป็นอยู่ขนาดนี้นะฮะ นะเป็นไปไม่ได้หรอกคุณ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่การที่เราจะศึกษาเนี่ยผมยังติงอยู่อย่างหนึ่ง ของพวกคุณเนี่ยศึกษาเนี่ยมีความเป็นธรรมในการศึกษาหรือเปล่า ทำไมคุณเอามหาวิทยาลัยจุฬาหรือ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 สถาบันพระปกเกล้ามาศึกษาหรือเปล่ามาเป็นผู้ศึกษานั่นแหละจะเป็นคำตอบให้เรามีความมั่นใจไม่คิดว่าตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยเป็นตัวเลขจริงนะ ใจกล้าให้คุณมาศึกใจกล้าศึกษาตั้งปีสองเจ็ดตอนนี้มันกี่ปีแล้วครับมาสามทุ่มสามสิบปีแล้วคุณ ร่วมสามสิบปีแล้วคุณเอาตัวเลขนี้มายืนยันอีกเป็นไปได้ยังไง ความเป็นอยู่ ความเจริญมันมันเปลี่ยนไปกับที่ใจกล้าศึกษาแล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นแค่แค่เมื่อแค่เมื่อปีสี่เจ็ด ที่คุณสนขให้สร้างสะพาน จากจากปีสี่เจ็ดถึงตรงนี้เนี่ย ชาเตี้ยมขึ้นแล้วลงลงลงในโชบุรีก็ขึ้นแล้ว ซึ่งมันควรจะโดนตัดตรงนั้นเลยถูกไหมฮะสนขต้องถามสนขจริงไหมนะ แล้วแล้วจากนี้ต่อไป อะไรจะเกิดขึ้นอีก ผม ผมผมพูดนะ การที่การที่คุณศึกษาเนี่ยผมไม่เชื่อว่าคุณศึกษาด้วยความเป็นธรรมและผมไม่เชื่อและผมไม่เชื่อว่าคุณศึกษาด้วยวิชาการที่ถูกต้องผมมีความเชื่อของผมอย่างนั้นครับ